5 วินาทีมรณะ เทเกะ เทเกะ ปีศาจครึ่งท่อนจากญี่ปุ่น Region Origin ญี่ปุ่น Danger Level Story Script คุณรู้ไหมว่าทำไมห้ามเดินคนเดียวแถวรางรถไฟญี่ปุ่นตอนกลางคืน เสียง เทเกะ เทเกะ ที่คุณได้ยิน ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร แต่มันคือเสียงข้อศอกของผีพยาบาทที่กำลังพุ่งมาหาคุณด้วยความเร็วสูง เรื่องนี้เริ่มจากหญิงสาวที่พลัดตกลงไปในรางรถไฟ ร่างกายของเธอถูกรถไฟทับจนขาดครึ่งท่อนอย่างน่าอนาถ แรงอาฆาตก่อนตายเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นปีศาจครึ่งท่อน ที่ออกตามหาขาที่หายไป และเธอพร้อมจะแย่งชิงมันจากใครก็ตามที่ขวางหน้า ลองจินตนาการว่าคุณเดินในที่เปลี่ยว แล้วได้ยินเสียง เทเกะ เทเกะ ดังไล่หลังมา เมื่อหันไปมอง คุณจะพบหญิงสาวไร้ท่อนล่าง ที่ใช้ข้อศอกตะกายพื้นพุ่งเข้าใส่ด้วยใบหน้าบิดเบี้ยว เธอจะใช้เคียวเล่มยักษ์สับร่างเหยื่อให้ขาดเป็นสองท่อน ภายในพริบตา เพื่อแบ่งปันความทรมานที่เธอได้รับ เธอยังคงวนเวียนอยู่ตามมุมมืดเพื่อรอคอยเหยื่อรายใหม่จำไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงนั้น อย่าหันไปเด็ดขาด หากถูกเธอประชิดตัวแล้วถามหาขาให้รีบตอบว่าอยู่ที่ทางรถไฟสายเมชิน เพื่อเบี่ยงเบียนความสนใจและหนีเอาชีวิตรอด ภาพสถานีรถไฟมืดสลัวที่ไฟกระพริบ เห็นเงาผู้หญิงไม่มีขาพุ่งเข้าหาหน้าจออย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงลากศอกที่น่าขนลุก